สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าวกับดิฉันเขมิกา กุลไทยกันสักครู่ค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะ สาธารณรัฐประชาชนจีน ร่วมหารือกับกองทัพบก ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาไซเบอร์สแกม เผยรัฐบาลกัมพูชามีความเชื่อมโยงและมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิติ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พลเอกดิเรก บงการ หัวหน้าศูนย์ประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้าน ศูนย์บัญชาการกองทัพบก เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก ให้การต้อนรับนาย -หลิว จงอี้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะ สาธารณรัฐประชาชนจีน ณ กองบัญชาการกองทัพบก เพื่อหารือประเด็นสถานการณ์ความมั่นคงและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยพลเอกดิเรก บงการกล่าวว่าปัจจุบันมีข้อมูลว่ากลุ่มสแกมเมอร์ที่ถูกปราบปรามอาจหลบหนีไปยังพื้นที่อื่น และอาจใช้ไทยเป็นเส้นทางผ่านไปยังประเทศที่สาม โดยใช้การแฝงตัวเข้ามาในลักษณะนักท่องเที่ยวหรือนักลงทุน ส่งผลให้การคัดกรองเป็นไปได้ยาก รวมถึงการดำเนินการของกองทัพบกที่รับผิดชอบดูแลความมั่นคงตามแนวชายแดน ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดในการคัดกรองและระบุตัวผู้ต้องสงสัย ซึ่งหากได้รับการสนับสนุนข้อมูลข่าวสารหรือเบาะแสของขบวนการสแกมเมอร์จากสาธารณรัฐประชาชนจีน ก็จะสามารถแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องล่วงหน้าและทำให้เกิดการสกัดจับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทางด้านนาย -หลิว จงอี้ แสดงความชื่นชมต่อความร่วมมือของระหว่างไทย เมียนมาและจีน ในการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรมในพื้นที่เมียวดี ซึ่งสามารถจับกุมและส่งกลับผู้ต้องหาชาวจีนกว่า หกพันหกร้อย คน ฝ่ายจีนได้ขอความร่วมมือให้ไทยเพิ่มมาตรการสกัด สกัดกั้นผู้กระทำผิดที่พยายามใช้ไทยเป็นเส้นทางผ่าน นอกจากนี้ทางจีนได้แสดงความเห็นอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลกัมพูชามีความเชื่อมโยงและมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิติ จึงขอให้ทั้งสองประเทศได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวร่วมกัน ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยระยะเวลาและมาตรการที่เป็นรูปธรรมอย่างจริงจัง ขณะที่ตำรวจน้ำได้สืบสวนทราบว่ามีกลุ่มประกอบการยังมีการส่งน้ำมันไปยังกัมพูชา กองบังคับการตำรวจน้ำจึงสั่งการให้เรือตรวจการชัยจินดา พร้อมกำลังพลออกลาดตระเวนพื้นที่ตลอดแนวชายแดนทางทะเลของไทยและกัมพูชา เพื่อสกัดกั้นเรือที่อาจจะส่งยุทธภัณฑ์ไปยังกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นอาวุธน้ำมันเชื้อเพลิงที่อาจลักลอบเข้ากัมพูชา การปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการสนับสนุนให้การปฏิบัติการทางทหาร สำหรับเรือตรวจการชัยจินดาเป็นเรือที่ออกปฏิบัติภารกิจจะมุ่งหน้าออกไปยังชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป้าหมายจะรู้ว่าเรือที่ประกอบกิจการน้ำมันอยู่จุดไหนบ้าง ซึ่งจะได้เข้าไปตรวจสอบว่าทำธุรกิจอยู่ในกรอบหรือไม่ โดยจะตรวจสอบสามอย่างคือ หนึ่ง คน สอง เรือ และ สาม สิ่งของ โดยจะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าขอเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิตโดยเฉพาะเลือดกรุ๊ป โอ และ เอ บี เพื่อรองรับการรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้ปริมาณโลหิตสำรองของโรงพยาบาลลดลงอย่างมากผู้ที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติสามารถติดต่อบริจาคโลหิตได้ที่กองธนาคารเลือดอาคารเฉลิมพระบารมีชั้นที่หนึ่งสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าในช่วงเวลาราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีการบริจาคครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากแนวหน้า
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทองเพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียวเข้มข้นเข้าเนื้อเพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
รับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สวัสดีค่ะ